เคยสงสัยไหมว่าเวลาที่ปลาเราป่วยเนี่ยเราจะใช้ยายังไงกับน้ำปริมาตรเท่าไหร่ วันนี้ลุงนูหรือว่าลุงนินูมีคำตอบตามลุงนินูมาเลยครับ สวัสดีทุกคนช่องกรูรู้ปลาคาร์ฟวันนี้ลุงนินูมาอีกแล้วมาพร้อมกับสาระดีๆ ให้กับทุกคนได้นำไปใช้เวลาที่ปลาของทุกคนป่วยนะครับ วันนี้ลุงนินูก็ อาจจะพูดเรื่องซีเรียสนิดนึงตั้งแต่การแต่งตัวเลยแต่งตัวเป็นทางการมากไม่ใช่อะไรหรอกครับเสื้อยืดไม่ได้ซักก็เลยแต่งตัวเป็นทางการนิดนึง วันนี้ลุงนินูจะพาทุกคนเข้าห้องเรียนนะครับ เพื่อที่จะไป คำนวณปริมาตรน้ำคำนวณยาการชั่งยาการตวงยาการวัดค่าเกลือเวลาที่ปลาเราป่วย ก็อย่างนี้เลยเริ่มต้นจากเวลาที่ปลาของทุกคนป่วย พวกปลาแฟนซีคาร์ฟนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบ่อเล็กบ่อใหญ่เหมือนกันหมด ฉะนั้นเวลาที่ปลาป่วยเราก็ต้องใส่ยา การใส่ยาก็คือการ เราจะต้องเติมยาลงไปในน้ำทีนี้การที่เราจะเติมยาน่ะมันก็จะมีสูตรของยาว่ายาหนึ่งกรัม น้ำหนึ่งตัน อะไรประมาณนี้ ทีนี้เรามาเริ่มจากพื้นฐานของบ่อเราก่อนว่า เราจะต้องรู้ว่าบ่อเรามีปริมาตรน้ำเท่าไหร่ วิธีการคำนวณปริมาตรน้ำในบ่อของเราก็คือ ถ้าเป็นบ่อสี่เหลี่ยม ไม่ว่าจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็อะไรก็แล้วแต่ วิธีการก็คือกว้างคูณยาวคูณความลึกก็จะได้ปริมาตรน้ำของบ่อเรานะครับ ฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆกลัวลืมก็จดไว้ข้างบ่อว่าบ่อเรามีปริมาตรน้ำเท่าไหร่ แต่ทีนี้ข้อเสียมันก็มี เพราะว่าถ้าปลามันป่วยแค่ตัวสองตัว ถ้าเราจะใส่ยาทั้งบ่อเนี่ยมันก็จะเปลืองยา ฉะนั้นลุงก็อยากจะแนะนำให้กับทุกคนน่ะนำปลาขึ้นมาแช่ในอ่างในภาชนะที่เราสามารถที่จะเมนเทนคือเปลี่ยนถ่ายน้ำได้ทุกวันหรือว่าวันเว้นวันก็แล้วแต่ ทีนี้เรามาเริ่มตั้งแต่การที่เราสังเกตกันว่าปลาเราป่วยเกิดจากสาเหตุอะไร ก็เวลาที่ปลาเราป่วยเนี่ยลุงนินูก็อยากให้ทุกคนน่ะตักขึ้นมา ก็ไม่อยากให้ใส่ยาในบ่อเลย เพราะว่าเวลาที่เราใส่ยาในบ่อเลยเนี่ยระบบมันจะล่ม ระบบมันล่มก็คือน้ำมันก็จะขุ่นมันก็จะเขียว ฉะนั้นก็คือถ้าปลาตัวไหนป่วย เอ่อเป็นโรคเฉพาะตัวเนี่ยลุงก็อยากจะให้ทุกคนน่ะตักขึ้นมาในอ่างแล้วก็ใส่ยา ทีนี้ปัญหาก็คือ เอ่อหลายๆคนเนี่ยถามมาเป็น ดี เอ็ม อ่า direct message นะครับว่าเอ่อเราจะคำนวณปริมาตรน้ำยังไงในบ่อขนาดนี้ขนาดนี้ วันนี้ลุงนินูก็มีคำตอบจากประสบการณ์ที่เราเคยเรียนหนังสือมา เวลาที่คุณครูคณิตศาสตร์สอนพาย อาร์ กำลังสองค่า x ค่าบาร์ค่าอะไรก็แล้วแต่เราก็เอ๊ะมันจะใช้ตอนไหน วันนี้เราได้ใช้ เพราะว่าเวลาที่เรามาเลี้ยงปลาเนี่ย จากที่เราเรียนมาเนี่ยเราสามารถที่จะเอามาประยุกต์ใช้กับการเลี้ยงปลาในการหาปริมาตรน้ำของภาชนะสิ่งนั้นได้ วันนี้ก็ทุกคนก็คงจะเลี้ยงปลาในบ่อสี่เหลี่ยมหรือว่าบ่อทรงอะไรก็แล้วแต่ แต่เวลาที่เอาขึ้นมากักโรคปลาเนี่ยร้อยละเก้าสิบลุงคิดว่าน่าจะกักในบ่อผ้าใบ บ่อผ้าใบก็มีขนาดตั้งแต่หนึ่งเมตร อ่าเขาเรียกว่าอะไรเส้นผ่าศูนย์กลางหนึ่งเมตรเมตรยี่สิบเมตรห้าสิบ สองเมตรนะครับก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่ของแต่ละที่วันนี้ลุงก็จะมาคำนวณหาพื้นที่น้ำก่อนอันดับแรกเราค่อยไปดูว่าในปริมาตรน้ำเท่านี้ใส่ยาเท่าไหร่มาเริ่มตั้งแต่ภาชนะทรงกระบอกหรือว่าบ่อยางทรงกลมที่เราใช้กันอยู่ว่ามีขนาดเท่าไหร่วันนี้ลุงจะ ยกตัวอย่างให้ดูบ่อยางมาตรฐานก็คือหนึ่งเมตรห้าสิบนะครับมาเริ่มกันเลยครับวันนี้ลุงนินูก็จะพาทุกคนเข้าห้องเรียนสองวิชาคาบแรกลุงนินูจะพาไปเรียนวิชาคณิตศาสตร์ก่อนตามลุงนินูมาเลยครับอันนี้เป็นวิชาคณิตศาสตร์สูตรในการคำนวณปริมาตรทรงกระบอกนะครับสูตรในการคำนวณปริมาตรทรงกระบอกก็คือพาย r กำลังสองคูณสูงพายเท่ากับเท่าไหร่พายก็คือยี่สิบสองส่วนเจ็ด หรือ สามจุดหนึ่งสี่ r r r คืออะไร r เท่ากับรัศมี คิดง่ายๆก็คือเส้นผ่านศูนย์กลางหารด้วยสองก็คือรัศมีความสูงความสูงเรายังไม่ได้กำหนดว่าเราจะใส่น้ำในในปริมาตรเท่าไหร่ความสูงเท่าไหร่นะครับทีนี้บ่อยางเนี่ยลุงทำไว้แบบสองแบบก็คือแบบเมตรห้าสิบนะครับเส้นผ่านศูนย์กลางเมตรห้าสิบกับสองเมตรทีนี้เราจะมาคำนวณที่บ่อเมตรห้าสิบก่อนว่าเราจะคำนวณให้ได้ปริมาตรน้ำ หนึ่งพัน ลิตรหรือว่าหนึ่งตันเนี่ยเราจะต้องใส่น้ำเท่าไหร่ เริ่มกันเลยนะครับ อ่าก็คือเราก็มาเข้าสูตรก่อนเลยพายพายก็คือ สามจุดหนึ่งสี่ คูณด้วย r ก็คือรัศมีกำลังสองก็คือเจ็ดสิบห้าคูณเจ็ดสิบห้าแล้วก็มาคูณด้วยความสูง ความสูงก็คือห้าสิบเจ็ดเซนติเมตรนะครับอันนี้เป็นหน่วยเป็นเซนติเมตรมันก็จะเท่ากับ หนึ่งล้าน หกพันเจ็ดสิบสอง มิลลิลิตรนะครับทีนี้เราก็จะเปลี่ยนค่าน้ำจากมิลลิลิตรให้เป็นลิตรก็คือเอาพันเอาพันไปหาร เปลี่ยนเปลี่ยนมิลลิลิตรเป็นลิตรก็คือเอาพันไปหารนะครับก็คือจะเท่ากับ หนึ่งพันหก ลิตรถ้าเป็นตัวเลขกลมๆก็คือ หนึ่งพัน ลิตรนั่นแหละครับแต่ถ้าเราจะคิดเป็นตันก็คือเอาพันไปตัดอีกก็จะเท่ากับประมาณ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์หก ตันนะครับอันนี้ก็จะคือปริมาตรน้ำในบ่อยางหนึ่งเมตรห้าสิบ สูงห้าสิบเจ็ดเซนติเมตรก็จะเท่ากับน้ำหนึ่งตันฉะนั้นพอได้ได้ปริมาตรน้ำหนึ่งตันแล้วนะเราก็จะใส่ยาได้ง่ายขึ้นทีนี้มาคำนวณบ่อผ้าใบขนาดสองร้อยเซนติเมตรหรือว่าบ่อสองเมตรที่มีความสูงแปดสิบเซนติเมตรทำยังไงที่เราจะคำนวณให้ได้ปริมาตรน้ำหนึ่งตันอ่าตอนนี้ลุงคำนวณมาเรียบร้อยแล้วก็คือที่ความสูงสามสิบสองเซนติเมตรก็จะได้ได้ตัวเลขกลมๆน้ำปริมาณประมาณสักตันเศษๆนะครับทีนี้มาเข้าสูตรว่าที่มาที่ไปในน้ำหนึ่งตันคำนวณยังไงอ่าก็คือสูตรเดิมเลยพาย สามจุดหนึ่งสี่ คูณด้วยอ่า r กำลังสองก็คือหนึ่งร้อยคูณหนึ่งร้อยคูณด้วยความสูงนะครับก็จะได้เท่ากับหนึ่งล้าน สี่พันแปดร้อย ลูกอันอันนี้เป็นมิลลิลิตรนะครับทีนี้ลุงก็จะมาเปลี่ยนเป็นลิลิตรเอ่อขอโทษนะมิลลิลิตรให้เป็นลิตรนะลิ้นพันกันไปไปหมดอ่าก็คือหนึ่งล้านสี่พันแปดร้อยหารด้วย หนึ่งพัน มันก็จะเท่ากับจำนวนลิตรก็เท่ากับ หนึ่งพันสี่ ลิตรนะครับตัวเลขกลมๆก็คือ หนึ่งพัน ลิตรละกัน หนึ่งพัน ลิตรก็เท่ากับ หนึ่ง ตันทีนี้เราก็จะเปลี่ยนหนึ่ง หน่วยที่เป็นลิตรให้เป็นตันได้ยังไงก็คือง่ายๆเลยบัญญัติยางก็คือ หนึ่งพัน ลิตรเท่ากับ หนึ่ง ตันนะครับก็เอาเอาพันไปหารเท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ อ่า หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์สี่ ตันนะครับทีนี้เราก็จะได้ปริมาตรน้ำหนึ่งตันแล้วในบ่อยางสองขนาด ถ้าบ่อยางที่เล็กหน่อยเราก็ต้องใส่น้ำสูงหน่อยเพราะว่า เพื่อเราจะได้น้ำในปริมาตรหนึ่งตันก็ใส่น้ำสูงถึงห้าสิบเจ็ดเซนเลยแต่บ่อยางเนี่ยเรามีความสูงแปดสิบเซนติเมตรก็ไม่น่าจะเป็นกังวลแต่อย่างใดทีนี้ก็ได้ปริมาตรน้ำแล้วทำไมลุงถึงต้องการทำให้มันเป็นหนึ่งตันล่ะเพราะว่าเวลาทำหนึ่งตันแล้วมันง่ายไม่ว่าจะเป็นใส่ยาหรือว่าใส่สารเคมียาที่เราใส่กันทั่วๆไปก็เป็นกลุ่มเอนโลฟอกซาซินอะม็อกซี่ซิลินหรือว่าเตตราไซคลินออกซิซิลินอะไรพวกนี้ก็จะคำนวณเป็นตันก็จะง่ายกว่าเพราะว่าปลาคาร์ฟเป็นตัวใหญ่ถ้าเราไปใส่ในภาชนะเล็กๆมันก็อึดอัดแล้วมันทำให้ป่วยเพิ่มขึ้นด้วย อ่าแต่ถ้าใครมีบ่อยางขนาดเท่าไหร่ก็แล้วแต่ก็สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้กับหน่วยที่ลุง คิดให้นะครับจะได้ไม่ต้องไปนั่งกังวลว่าน้ำเราเท่าไหร่ไม่ต้องถามใครอันเนี้ยสูตรเนี้ยค่อนข้างจะแน่นอนก็ใครที่รู้แล้วก็ดูข้ามไปหรือว่าช่วยลุงตรวจสอบก็ได้ว่าที่ลุงพูดอ่ะมันมีมีผิดมีอะไรที่มันบกพร่องก็เสริมเข้ามาใต้คอมเมนต์แนะนำให้กับทุกคนได้รู้ว่าการคำนวณปริมาตรน้ำอ่ะคำนวณยังไงก็สำหรับวันนี้ช่องกูรูปะครับก็พาทุกคนเข้าห้องเรียนคณิตศาสตร์มาคำนวณปริมาตรน้ำ ในภาชนะทรงกระบอก นะครับก็ถ้าเกิดคลิปนี้มีประโยชน์หรือว่าอาจจะมีคนทำมาแล้วลุงก็ไม่รู้นะครับแต่ลุงก็ทำในแบบในแบบของลุงนะครับถ้าเกิดอยากให้กำลังใจลุงก็ฝากกดไลค์ แล้วก็อยากให้เพื่อนๆที่เลี้ยงปลาคาร์ฟรู้ว่าลุงได้ทำคลิปเกี่ยวกับแบบนี้ให้ทุกคนทราบก็คือฝากกดแชร์ด้วย ถ้าอยากไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆที่ลุงทำก็ฝากกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงทำสำหรับวันนี้ช่องกูรูปลาคาร์ฟก็ลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ